ดราม่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย สำหรับประเด็นดราม่านะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานมานี้ ในกลุ่มเที่ยวลาวด้วยตัวเองนะครับ ผู้ใช้ Facebook นามว่าพระรามเดินดงนะครับ ได้โพสต์แคปชั่นว่า เวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย พร้อมถ่ายรูปคู่กับประตูชัยนะครับที่ประเทศลาว ที่เมืองเวียงจันทร์เลยนะครับ และก็มีคน มาดราม่านะครับซึ่งเป็นชาวลาวนี่แหละรู้สึกว่าอายุเยอะแล้วนะครับเป็นรุ่นป้าๆลุงๆแล้วนะครับก็เข้าใจผิดนะครับกับคำว่า เวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยนะครับคนเหล่านั้นนะครับคิดว่าคำว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยเนี่ยมันเป็นคำดูถูกนะครับหมายความว่ามันแคบนะครับมันเล็กเหมือนปากซอยบ้านหรือว่ามันไม่เจริญนะครับพอๆกับว่าไปแค่บริเวณปากซอยเท่านั้นเองครับแต่ความจริงแล้วนะครับไอ้คำว่าแค่ปากซอยเนี่ยมันหมายความว่าระยะทางนะครับคือมันใกล้เวียงจันทร์เนี่ยอยู่ติดกับประเทศไทยเลยนะครับและคนที่ตั้งใจจะไปจริงๆเนี่ยจึงรู้สึกว่าไปเวียงจันทร์ก็เหมือนกับไปแค่ปากซอยนะครับง่ายๆคือคนคนนี้เข้าไปเวียงจันทร์บ่อยแล้วก็เลยรู้สึกว่าคุ้นเคยนะครับเหมือนไปแค่ปากซอยเท่านั้นเองแต่ก็มีคนมาดราม่านะครับเช่นปากซอยเจ้าน่ะมันแค่นี้เองเหรอแล้วทำไมถึงไม่อยู่ประเทศตัวเองมาเที่ยวทำไมที่ลาวก็บางทีก็หาว่าดูถูกว่าไม่เจริญบ้างคนลาวหลายพันคนเลยครับที่เข้าใจนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยโพสต์นี้โพสต์เดียวนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ ความคิดเห็น 22,000 กว่าความคิดเห็นเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไทยซะด้วยนะครับเรามาดูคลิปบางส่วนนะครับกับการตอบกลับดราม่าครั้งนี้ครับของชาวลาวนะครับเริ่มต้นจากฝ่ายผู้ชายก่อนนะครับ
มีเรื่องสิเล่าสู่ฟังเนาะ คือเปิดเฟซมาวังเช้านี่ก็แบบ ตลกจิบหาย บ่แม่นว่าข่อยนี่บ่เข้าข้างคนลาวเด้ ข่อยก็เข้าข้างคนลาว แต่บางเรื่องก็แบบ เป็นตาตลกขนาดซุ่มผู้เฒ่าหั้นนะ คือเห็นบ่บางโพสต์ คือโพสต์ล่าสุดนี่นะ ซุ่มผู้เฒ่าบ้านข่อยก็คุ้มไปด่าเขาเอาแถวว่า มีคนไทยเนาะเขามาเที่ยวลาว เขาถ่ายรูปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะแถวประตูไซ เขาก็โพสต์ว่า เวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ความหมายที่เขาสื่อถึงน่ะก็คือแบบ เขามาตลอดมันใกล้ เขามาตลอดสัมไปปากซอยบ้านเขามันใกล้ เขาคือจากมายามใดเขาก็มาเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยเขาจะมันเป็นหมุกบ้านเขาหั่นนะ คือบางคนนี่เขาก็เข้าใจเขาก็บ่ได้ว่าอีสัง ส่วนซุ่มผู้เฒ่าบ้านข่อยหั่นนะที่บ่เข้าใจนี่เป็นตาอายเป็นตาอายเขาไปคอมเมนต์ด่าเขาอีกเด้ ปากซอยบ้านมึงแต่มันเป็นนครหลวงบ้านกูนะเพิ่นว่าได้ <laughs> โอ้ บางคนก็ว่า เจ้าเห็นประเทศลาวนี่เป็นปากซอยบ้านเจ้าบ่ ว่าซั่น สิมักดูถูกกันหลาย <laughs> อุ้ย จะแม่นเป็นตาอาย แล้วก็ยังมีหยังอีกวะ หลายแฮงขนาดนะ ลองไปอ่านเบิ่งโพสต์ตัวน่ะ เดี๋ยวสิขึ้นหมดให้เบิ่ง ปึก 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 ซุมปึกกับปึกแท้ปึกว่า เป็นตาอายเขานะ
ปากซอยของมึงอ่ะ แต่เป็นนครหลวงของกู ไอ้ตาบอดนะ ต่อด้วยฝ่ายผู้หญิงครับ
เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย มีอ้ายคนไทยท่านหนึ่งเนาะ มาเที่ยว สปป.ลาว แล้วอ้ายลาวถ่ายรูปกับประตูไซ แล้วเขียนแคปชั่นลงว่า เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ความหมายก็คือ ถึงแม้ว่าลาวไทยจะเป็นแบบว่าคนละประเทศกันเนาะ คนละประเทศกัน แต่ว่าใกล้กันเหมือนหน้าปากซอยเลย ไกลส่ำใดไกลซ่างเนาะ ใจอยากไป ไกลกันเหมือนหน้าปากซอยเลย ความหมายมันโคตรดีเลยทุกคน เขาอุตส่าห์มาเที่ยวประเทศเฮา มันดีส่ำใดแล้ว ป้าน่ะดีใจได้ เห็นแบบคนไทยมาเที่ยวแบบเมืองเฟือง หลวงพระบาง เวียงจันทน์ โอ้โห แล้วก็ภูหัวโล้นนะ แขวงไซสมบูรณ์นะ คือแบบป้าน่ะดีใจได้ โอ้ เขาอุตส่าห์แบบชื่นชอบประเทศเฮา อยากมาเที่ยวประเทศเฮา แล้วไปเห็นคอมเมนต์ เป็นผู้หญิง บ่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงบ่ ไปคอมเมนต์ว่า หน้าปากซอยมึงคือบ่เที่ยวบ้านมึง ป้าเห็นแล้วคือแบบขึ้นแทนเลย เป็นหยังต้องเม้นขนาดนั้น มันเสียภาพลักษณ์ มันเสียภาพลักษณ์ มันเสียภาพลักษณ์ประเทศเฮาใด โอ้โห ลาวหั่นบ่จักภาษาไทยเนาะ ลาวคิดว่าหน้าปากซอยเปรียบเสมือนว่าแคบ เวียงจันทน์มันแคบ แบบว่าบ่ได้กว้าง เป็นเมืองโตเล็กๆ แค่หน้าปากซอย ความหมายลาวเข้าใจแบบนั้น ที่จริงแล้วหน้าปากซอยเปรียบเสมือนว่ามันใกล้กันนะทุกคน ใกล้กัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละประเทศ แต่ว่าใจอยากไป มันก็ใกล้ เปรียบเสมือนหน้าปากซอย ความหมายดีแฮง โอ้โห เสียภาพลักษณ์ โอ้ย แล้วก็มีคนลาวประมาณหลายพันคนเลยทุกคน หลายพันคน ไปเม้นแบบว่า เม้นปกป้องเนาะ เม้นปกป้องแบบว่า แบบเม้นปกป้องอ้ายคนไทยอะเนาะ แบบว่าไปตอบกลับคอมเมนต์คนที่ไปว่า เป็นหยังต้องไปเม้นแบบนี้เนาะ เจ้าเม้นแบบนี้มันเสียภาพลักษณ์ใด เขาอุตส่าห์มาเที่ยวประเทศเฮามันก็ดีส่ำใดแล้ว โอ้โห เม้นแบบบ่คิด เจ้าบ่ฮู้จักภาษาไทย บ่เข้าใจความหมาย เป็นหยังต้องไปเม้นด่าเขา ต้องใส่คำว่ามึงกู โอ้โห เสียภาพลักษณ์เบิดเลย ป้าเป็นคนหนึ่งที่ดีใจที่สุดที่คนไทยมาเที่ยว สปป.ลาว โอ้โห เสียภาพลักษณ์เบิดเลยทุกคน คืออยากบอกว่า อยากบอกพี่ๆ ฝั่งไทยทุกท่านเลยเด้อค่ะเด้อ อยากบอกว่าคนลาวหลายพันคน จำนวนหลายพันคนไปตอบกลับคอมเมนต์ ຫຼາຍຄົນສະແດງຄວາມຄິດເຫັນວ່າ ເປັນຫຍັງຕ້ອງໄປດ່າເຂົາ ນູ້ນນີ້ນັ້ນ คนดีคนน่าฮักก็มีหลายทุกคน ส่วนคนที่แบบความคิดล้าหลังก็มีแบบส่วนน้อยเนาะ ส่วนน้อย บ่อยากให้ทุกท่านนะเหมารวมเด้อ บ่อยากให้ทุกท่านเหมารวมว่า คนลาวมีความคิดแบบนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ เป็นบางคนเด้อค่ะเด้อ คนที่เขาน่าฮักก็มีหลายนะ
และนี่ก็คือคอมเมนต์นะครับบางส่วน เรามาฟังความคิดเห็นของชาวไทยกันบ้างนะครับว่ารู้สึกอย่างไรนะครับกับโพสต์นี้นะครับ ก็อาจจะมีความคิดเห็นชาวลาวแซมขึ้นมาบ้างนะครับ มาฟังกันเลยครับท่านแรกนะครับบอกว่ามาอ่านคอมเมนต์ของคนลาวคิดว่าน่าจะมีบางคนเข้าใจผิดครับ ผมไม่แน่ใจว่าความหมายในภาษาลาวเข้าใจไปว่ายังไง แต่ความหมายที่เจ้าของโพสต์โพสต์ไว้เป็นสำนวนว่าปากซอยในที่นี้หมายถึงว่าใกล้ๆใกล้นิดเดียว ทั้งประโยคที่เขาโพสต์หมายความก็คือ ถึงจะไกลขนาดไหน ถ้าใจอยากไปเนี่ย ถ้าใจรักก็สามารถไปได้ เหมือนอยู่ใกล้ๆนะครับ สรุปก็คือไม่ได้มีความหมายอะไรในเชิงไม่ดีเลยครับ คนลาวอีกท่านนะครับก็มาบอกว่า รูปภาพสวยมากครับพี่ ขอบคุณที่มาเที่ยวเวียงจันทร์คนลาวยินดีต้อนรับครับ แล้วก็มีคนลาวอีกคนนะครับมาอธิบายว่าเพิ่นขี่รถเป็นพันกิโลมาฮอดลาวได้นะก็ถือว่าใจเพิ่นอยากมาแท้ เวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ไกลปานใดก็มาฮอดนะครับ แล้วก็มีคนมาตอบว่าแม่นครับ นี่ก็คือความหมายของเขาที่โพสต์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่าผมว่าความหมายมันก็ดีนะครับ มันแสดงถึงความรู้สึกว่า ไม่ว่าสถานที่นั้นจะใกล้หรือว่าไกลแค่ไหน ถ้าเราอยากไประยะทางก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลย คนลาวนะครับก็มาตอบใต้คอมเมนต์นะครับบอกว่าใช่ครับ ผมคนลาวเนี่ยยังเข้าใจเลย พวกที่ชอบด่าทั้งที่ไม่รู้อะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะ เถียงไปก็มีแต่เสียอารมณ์เปล่าๆขนาดคนลาวเองเนี่ยยังด่าพวกที่ตีความหมายผิดเองเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าความหมายของประโยคนี้คือ ไกลแค่ไหนถ้าใจมันรักใจมันชอบ ก็เหมือนอยู่ใกล้ๆเหมือนอยู่ปากซอย หรืออีกอย่างก็คือมาบ่อยเกินเหมือนมาเดินแค่ปากซอยอะไรประมาณนี้ครับคอมเมนต์ท่านหนึ่งครับบอกว่าขอเสียงคนลาวที่เข้าใจความหมายหน่อย บอกเพื่อนด้วย เขาไม่ได้ดูถูกอะไรเลย เขาจะบอกว่ามันใกล้ ถ้าเป็นคนไทยเนี่ย เขาจะชอบโพสต์ทำนองนี้แหละ ถ้ามีแฟนอยู่ไกลแล้วไปหาบ่อย ไกลก็เหมือนใกล้แค่ปากซอย ถ้าใจมันรักอธิบายยังไงดี แล้วก็มีคนมาถามนะครับว่า สอบถามไม่รู้จริงๆค่ะสำหรับคนลาวเนี่ยเขาแปลว่ายังไงคะถึงได้ถกเถียงกันขนาดนี้นะแล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์อีกนะครับ บอกว่าเหมือนดูถูกว่าเวียงจันทน์เนี่ยเมืองนครหลวงบ้านเขาแต่เราว่าเหมือนปากซอยบ้านเราเลยทำนองว่าดูถูกว่าเหมือนแค่ปากซอยบ้านฉันแค่นั้นเอง อีกท่านหนึ่งครับก็มาคอมเมนต์บอกว่าคอมเมนต์แบบนี้คนไทยใช้บ่อยค่ะ เพราะถ้าเราไปเที่ยวที่ใกล้ๆบ้านเราก็จะบอกว่าแค่ปากซอย อยากไปเมื่อไหร่ก็ไปได้ใกล้ๆแค่นี้เองเพราะมันสวยน่าไปค่ะ ไทยลาวก็พี่น้องกัน มีน้ำใจช่วยเหลือดูแลกันดีที่สุดค่ะ ไปเที่ยวลาวบ่อยค่ะ แล้วก็เห็นว่าชาวลาวเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก น้ำใจงามแล้วก็ยังอยากไปอีกนะคะ คนลาวมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับบอกว่า คนลาวส่วนใหญ่ก็เข้าใจค่ะ มันไม่ใช่คำไม่สุภาพ มันเป็นคำเปรียบเปรย แต่ก็มีคนลาวบางส่วนที่ไม่ได้มีการศึกษาให้ดีซะก่อน แล้วก็ไม่เข้าใจคำนี้นะอีกท่านนะครับก็มาคอมเมนต์บอกว่า การสื่อสารเนี่ยสำคัญจริงๆคนด่าเนี่ยก็ด่าไม่ลืมหูลืมตาเลยแค่ปากซอยมันก็คือขับรถมาใกล้นิดเดียวขับแป๊บเดียวก็ถึงครับ คนลาวนะครับมาตอบใต้คอมเมนต์บอกว่า อย่าไปสนใจเลยคนที่ไม่รู้นะ คนลาวอีกท่านนะครับก็มาตอบเหมือนกันครับบอกว่าอย่าไปสนใจเลยครับคนแบบนี้ยังมีเยอะ ต้องขออภัยด้วยครับ คนลาวอีกท่านนะครับก็มาตอบว่าหนูเป็นคนลาวเนี่ยหนูยังเข้าใจความหมายเลยค่ะ ต้องขอโทษแทนคนลาวบางส่วนนะคะที่ไม่เข้าใจความหมายอีกท่านครับก็มาบอกว่า เวียงจันทร์น่ะก็แค่ปากซอย หมายถึงเวียงจันทร์อยู่ไกลแค่ไหนก็เหมือนอยู่ใกล้เพราะความชอบมันเลยเหมือนใกล้ๆคำนี้ เขาชมเวียงจันทร์นะคนลาวก็มาตอบใต้คอมเมนต์ครับบอกว่าคนลาว 99% น่ะเข้าใจนะครับพี่ ก็มีแค่ 1% เนี่ยที่เขาไม่เข้าใจ ใจก็แคบซะด้วย คนที่เขาไม่ได้ตั้งใจเรียนเขาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจค่ะแบบว่า แม่ขายนาส่งควายเรียนอย่าด่ามาเลยค่ะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของคนลาวนะครับบอกว่า ขอโทษแทนพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับที่คนลาวเม้นแบบนี้ มาเที่ยวได้นะครับรักแพงกันครับ แล้วก็มีคนไทยนะครับมาสมน้ำหน้ากันเองครับบอกว่า สมแล้วเที่ยวไทยดีๆไม่เอาไปเที่ยวลาวให้เขาด่ามีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับบอกว่ามันก็สิทธิ์ของเขาที่เขาจะเที่ยวไหมที่เป็นดราม่าก็เพราะฝั่งนั้นไม่รู้ภาษามันก็คือการเข้าใจผิดเท่านั้นเองเจ้าของคอมเมนต์นะครับมาตอบใต้คอมเมนต์บอกว่า ไม่รู้ภาษาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ปัญหาจริงๆก็คือทัศนคติของคนฝ่ายนู้นที่มีต่อฝ่ายไทย คนลาวนะครับมาตอบใต้คอมเมนต์อีกครับบอกว่าพี่น้องชาวไทยเนี่ยมาเที่ยวลาวแล้วก็โปรโมทการท่องเที่ยวให้ลาว พวกเรายินดีต้อนรับแต่อยากให้การต้อนรับแล้วก็ดูแลให้ความสะดวกสบาย ทั้งพี่น้องไทยที่ไปเจอพวกมิจฉาชีพที่เอาเปรียบเรื่องการโดยสารเดินทางอันนี้ก็เป็นคนส่วนน้อยที่โดนคนลาวมาตอบใต้คอมเมนต์ครับบอกว่าเฮาเนี่ยเป็นคนลาวเด้อ ขอยืนยันว่าคนลาวเนี่ยก็รักคนไทย อย่าให้ประเทศที่3มาปั่นป่วนให้แตกแยกเลยค่ะคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าซอยหมายถึงถนนที่แยกย่อยจากถนนหลัก ปากซอยหมายถึงทางเข้าจากถนนหลัก ซึ่งบ้านที่อยู่ในซอยนั้นพี่เขาหมายถึงประเทศลาวก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองไปเที่ยวเหมือนออกไปปากซอยบ้าน คือมันใกล้มากๆมาเที่ยวสะดวกเหมือนขับรถออกจากบ้านมาปากซอยคอมเมนต์ต่อมานะครับคนลาวออกมาบ่นครับบอกว่ากูละเมื่อยนำซุมบ่ได้หนังสือเขามาเที่ยวก็ดีละเด้ซุมปึก อีกท่านหนึ่งครับก็มาถามว่า ทำไมดราม่าล่ะครับ เขาอุตส่าห์โปรโมทเชิญชวนให้คนไปเที่ยวลาวนะครับ คำว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยหมายถึง ถ้าไปเที่ยวเวียงจันทร์มันก็ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดนะครับถ้าผมเป็นคนลาวนะผมจะขอบคุณคนโพสต์ด้วยซ้ำ ที่เป็นกระบอกเสียงชวนให้คนไปเที่ยวลาว คนลาวน่ารักทางภาษา ทั้งผู้คนและใจดี ผมเนี่ยยังวางแผนจะไปเที่ยวลาวอีกด้วยแล้วก็มีคนไม่รู้ประเทศไหนนะครับบอกว่าลาวด่าขนาดนี้ยังบอกคนลาวน่ารักและใจดีอีกว่าสั้นคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเขาโพสต์ด้วยความภูมิใจ ชาวลาวจงภูมิใจเถิด สถานที่ใดที่ชื่นชอบและอยากไปมากๆต่อให้ไกลแค่ไหนหรือเดินทางยากข้ามแม่น้ำทะเล นั่งรถขึ้นเรือไกลขนาดไหน เมื่อเราอยากไปก็คือใกล้สำหรับเรา ถ้าใจเราถึงคือง่ายและก็ใกล้เสมอ เช่น มีแฟนผู้บ่าวผู้สาว ถึงบ้านจะอยู่ไกลระยะทางเป็นพันกิโล หากเราคิดถึงกัน เรารักเขา ถ้าเราอยากไป เดินทางพันกิโลก็แค่ปากซอย มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ บอกว่าใช่เลยแบบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่าความหมายของเจ้าของโพสต์ที่โพสต์ในประเทศไทย คือสื่อไปในทางที่ดีนะคะ เวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยประโยคนี้ในประเทศไทยหมายถึง ใครๆก็ไปเที่ยวได้ง่ายๆ สะดวกสุดๆ หรืออาจหมายถึงสถานที่เที่ยวไหนถึงจะไกลฉัน ฉันก็อยากไปเที่ยว และฉันจะไปถึงให้ได้ อะไรอย่างนี้นะคะ แถมโพสต์เนี่ย ทางเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาโปรโมทการท่องเที่ยวให้ประเทศลาวด้วย ดีสุดเลยนะคะ ไม่ควรไปด่าเจ้าของโพสต์ ถ้ายังไม่เข้าใจความหมาย อยากให้ประเทศพัฒนาเราก็ต้องพัฒนาความคิดของคนด้วยค่ะ มีนักท่องเที่ยวเยอะ มีการนำเงินเข้าประเทศ มีการโปรโมทประเทศให้ เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามีเงินเข้าประเทศเยอะ ประเทศของคุณก็อาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ คนลาวมีรายได้เยอะขึ้นจากการท่องเที่ยว แต่ถ้าจะมาดราม่านักท่องเที่ยวแบบนี้ ใครเขาจะเข้าไปเที่ยวในประเทศคุณล่ะคะ คนลาวมาตอบใต้คอมเมนต์ครับบอกว่า คนบางกลุ่มเท่านั้นที่ไม่เข้าใจ คือเขาเรียนมาน้อย เลยไม่เข้าใจความหมาย ยินดีต้อนรับนะครับ ผมต้องขอโทษแทนพวกนั้นด้วย แล้วก็มีคนลาวอีกคนครับมาตอบใต้คอมเมนต์บอกว่า ใช่ แต่บางคนแค่จำแนกไม่ออกเฉยๆ ก็จะมีคนไทยจำนวนหนึ่ง ก็ด่าคนลาว ยับเยินมากเหมือนกัน อีกคอมเมนต์นึงครับของคนลาวบอกว่า ระยองเนี่ยก็แค่ท้ายซอย วงเล็บ ผมคนเวียงจันทน์ แล้วก็มีคนระยองมาตอบใต้คอมเมนต์นะบอกว่า ผมคนระยองยินดีต้อนรับครับ เที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัย คอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับ เขาบอกว่า เขาด่ามาเพราะว่าไม่เข้าใจ หน้าที่ของเราก็คืออธิบาย ไม่ใช่เอาแต่เหยียดเขากลับนะครับ เพื่อความสะใจ เหยียดเขาแล้วได้อะไร ได้เคยไปเห็นบ้านเมืองเขาไหม บ้านเขามีอะไรสวยงามให้ดูอีกตั้งเยอะแยะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ ของดราม่าครั้งนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ Rjarngame Channel หาเรื่องอื่นมาเล่าอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ